วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรีเมียร์ลีก เวลา ห้าทุ่มครึ่ง การแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลพบกับลีดส์ยูไนเต็ด ซึ่งอาร์เซนอลต้องการเก็บ สาม แต้มในบ้าน เพื่อรักษาโมเมนตัมที่ดี และเกาะกลุ่มหัวตารางอย่างมั่นคง แม้จะมีปัญหาในเกมลีกในบ้านบางนัด แต่ด้วยศักยภาพที่เหนือกว่า และสถิติการเจอกันที่ดีกว่า จะเน้นการครองบอลและเดินเกมรุกเข้าใส่ เพื่อหวังทำประตูให้เร็วที่สุด โดยมีบูกาโย ซากา และวิตตอร์โอเกเรส เป็นตัวความหวังในการทำประตูฝั่งลีดส์ยูไนเต็ด แม้จะอยู่ในฟอร์มที่ไม่แพ้ใครใน หก เกมหลังสุด แต่การมาเยือนถิ่น เอมิเรตสเตเดียม ถือเป็นงานที่หนัก จะเน้นตั้งรับอย่างรัดกุม และอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วจากความสามารถของโจเอล พีรู และแดเนียล เจมส์ อย่างไรก็ตาม ด้วยความได้เปรียบของการเป็นเจ้าบ้าน และคุณภาพของขุมกำลัง อาร์เซนอล น่าจะเป็นฝ่ายที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุด สกอร์ที่คาดไว้ อาร์เซนอลชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ ฟันธงต่ออาร์เซนอล